รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้คุณหมอนะครับ รายการที่จะนำเสิร์ฟสาระความรู้ทางการแพทย์ สุขภาพการออกกำลังกายครับ ศัพท์แพทย์ยากๆเราตัดออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ พูดคุยกันง่ายๆสบายๆ เพื่อนำเสิร์ฟความรู้ส่งตรงถึงบ้านเหมือนเราสองพ่อลูกไปอยู่กลางบ้านคุณครับ และตอนนี้ก็มาโดยพร้อมเพรียงกันแล้วกับวิทยากรของเรา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญา ไข่มุกครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับ <laughs> วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง
เปลี่ยนท่าทุกวันครับ คุณพ่อเปลี่ยนท่าทุกวัน
tennis elbow กับ golfer elbow ต่อ
เมื่อวานนี้เราพูดกันในพื้นฐาน
อืม ครับ
จุดเกิดเหตุของเขาทำที่ข้อมือไปเกิดผลที่ข้อศอกเมื่อวานคุณพ่อเล่าไปอย่างนี้แล้ว
ใช่ อืม
และไอ้เจ้า golfer กับ tennis มีความแตกต่างกันก็คือ tennis มันเกิดที่เส้นการที่ใช้มุมองศาเงยขึ้นของข้อมือ golfer หุบลงมากๆอ่าแล้วไปจุดเกิดเหตุที่ข้อศอก
อืม
คราวนี้ครับวันนี้เราจะมาพูดการแก้ไขอย่างยั่งยืน คุณพ่อบอกแล้วว่าไอ้กิจกรรมพูดที่เราทำแล้วมันทำให้ใช้มุมของข้อมือมากเกินไปทำให้เกิดอาการแบบนี้ แน่นอนครับ
ครับ
ก็เลิกใช้ ง่ายไปไหมครับคุณพ่อครับ
<laughs> ชีวิตของเรามันเลิกกิจกรรมบางอย่างไม่ได้ทั้งหมด
ครับ
เพราะว่ามันฝังอยู่ในวิถีชีวิตของเราเอง การที่เราจะสอนให้คนที่เป็นโรคเหล่านี้ทั้ง tennis elbow ทั้ง golfer elbow ให้ปรับพฤติกรรมบางอย่างนั้นมีความสำคัญมากๆครับ
ครับ
ถ้าถ้าเราไม่สามารถปรับพฤติกรรมเขาได้เนี่ยเขายังคงทำท่าเดิมแบบเดิมอยู่ โรคพวกนี้ถึงมันจะหายมันก็จะกลับมาเป็นใหม่ได้เพราะมันเป็นตัวเหตุของโรคการใช้ข้อมือในท่ากระโดดขึ้นเป็น tennis elbow กระโดดลงคว่ำลงเป็น golfer elbow เจ็บด้านในเนี่ยเป็นท่ากิจกรรมปกติของมนุษย์
ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าขอให้ทำแบบที่ละเมียดละไมสักหน่อย
อืม
หลีกเลี่ยงการทำซ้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 ำเยอะจนเกินไป
ครับ
เส้นเอ็นที่อยู่ที่ข้อศอกก็จะไม่ค่อยกระทบกระเทือน
ทำซ้ำ ทำแรง
ครับ
กระตุก สามอย่างนี้ใช่ไหมครับ ที่เขาไม่ชอบ
ใช่
ไอ้ตัวเส้นเอ็นเนี่ย
มันจะไม่ชอบการทำซ้ำที่ไปกระตุ้นให้เขาถูกเกร็งถูกคลายมากจนเกินไปซึ่งพวกนี้ทำให้เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ
ครับ อืม อันนี้ก๊อฟนึกท่าขึ้นมาอีกท่านึงครับคุณพ่อครับพวกที่นักยิมนาสติกที่ต้องมีการโหนบาร์
อือฮึ ครับ อืม
แล้วต้องมีการหมุนหมุนหมุนผ่านบาร์ มันทำให้เกิดอาการพวกนี้ได้ไหมฮะ
ได้เลยเพราะว่าแต่ละท่าที่ข้อมือเขามีการเลี้ยงตัวเองอยู่บนแกนบาร์เนี่ยนะ
ครับ
ข้อมือก็ต้องมีการพลิกแล้วก็ไปลงท่ากระตุกโบกข้างบนแล้วก็คว่ำลงล่างจนได้ ก็มีผลทำให้กระดูกที่เป็นที่เกาะของเส้นเอ็นเหล่านี้ที่มันทอดข้ามมายาวปื๊ดเลยเนี่ยเกิดการกระตุกและอักเสบขึ้นได้นะครับ
อ่าแล้วครับทุกครั้งทุกคราวครับคุณผู้ชมครับที่เราพูดเกี่ยวกับการบาดเจ็บนะครับคุณพ่อมักจะแนะนำการใช้ความร้อนกับความเย็นเสมอเลย
อืมใช่
ในอาการนี้สามารถใช้ความร้อนหรือความเย็นช่วยได้ไหมครับ
ถ้าเป็นช่วงใหม่ๆเลยแล้วเจ็บปวดอยู่หลังจากทำกิจกรรมบางอย่างเช่นไปเล่นกีฬาไปวิดพื้นต่างๆเนี่ยแล้วก็เจ็บขึ้นนะครับนะเราแนะนำให้ใช้น้ำเย็นในช่วงแรกเนี่ยเราใช้น้ำเย็น
ครับ
เหตุผลคือต้องการให้หลอดเลือดมันหดตัว
อืม
ในพื้นที่ที่มีการเจ็บปวดเมื่อหดตัวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เลือดไม่ซึมออกมาในพื้นที่ที่บาดเจ็บนั้นมากจนเกินไป
แสดงว่าทุกการบาดเจ็บมีเลือดไหลซึมๆแต่เรามองด้วยตาไม่เห็นเนื่องมาจากมันอยู่ข้างใน
แน่นอน ครับการที่จะใช้ความเย็นจึงเป็นตัวช่วยหยุดหรือระงับ <coughs> การไหลของโลหิตออกมาสู่รอยแผล
อ๋อ
ไม่ทำให้มันบวมมากจนเกินไปการหายก็จะง่ายขึ้นเพราะไม่มีเลือดไปขวางนะครับแต่ว่าการแช่น้ำอุ่นนั้นจะทำหลังจากที่เกิด บาดเจ็บไปแล้วประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง
ครับ
ก็คือเมื่อผ่านไปสักหกชั่วโมงแล้วก็พิจารณาดูอีกทีนึง
อืม
เราแค่มีอาการเจ็บปวดมากมายหรือเปล่าถ้า พออยู่พอไหวพอทนแล้วก็พัฒนาไปเป็นน้ำอุ่นเลย
ครับ
สักประมาณหกชั่วโมงหลังจากที่โดน แช่น้ำเย็นไปประมาณสัก สามสี่ รอบในเวลาช่วงหกชั่วโมงแรก ถ้าดีขึ้นสบายขึ้นแล้วไม่บวมมากจนเกินไปก็ปรับไปเป็นน้ำน้ำอุ่นได้เลยนะครับ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บข้อศอกหรือข้อมือเนี่ยเอาไปแช่น้ำอุ่นเอาใส่กะละมังแล้วก็แช่ไปทั้งมือได้
มันก็ง่ายนะ
ข้อศอกก็แช่ไปทั้งข้อศอกได้ ถ้าไปเจ็บตรงที่มันแช่ไม่ได้ครับ
ใช้ประคบ ปัจจุบันนี้แผ่นเจลลี่ที่ใช้ทั้งร้อนทั้งเย็นอยู่ในใน
อืม
โฟมเดียวกัน
ครับ
จะแช่เย็นก็จะได้ให้ความเย็นกับการบาดเจ็บแต่แช่ร้อนๆก็จะช่วยทำให้ไหลเวียนโลหิตดีขึ้น
อืมนี่เบรกที่หนึ่งนะครับพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไข Golfer elbow และ tennis elbow อย่างยั่งยืนครับคุณผู้ชมครับติดตามในเบรกหน้านะครับเรายังมีความน่าสนใจเกี่ยวกับ Golfer elbow และ tennis elbow อยู่ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากคุณผู้ชมทางบ้านว่า
ครับ
เอ๊ะแล้ว Golfer elbow กับ tennis elbow เนี่ยเป็นมันจะต้องอันตรายถึงขั้นต้องผ่าตัดไหม
อืม
แล้วถ้าเป็นนานๆแล้วไม่หายอันตรายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้คืออะไรติดตามได้ในเบรกหน้าครับตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับ
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย